มันจะมีล็อกของมันเนี่ยใส่เข้าไป ก้มดูสิขาก้มลงข้างล่างมองเห็นล็อกมันไหม
เออ
ใส่เข้าไปถ้าใส่ไม่ตรงล็อกอ่ะคือมันกระจุยกระจายนั่นแหละมันจะมีล็อกเกียวหวานอีกล็อกนึงอันนั้นคือใส่ไม่เข้าถ้าใส่ไม่ถูกต้องคือมันไม่แน่นมันก็จะมันก็จะไหลอาบลงมาอันนั้นคือใส่ให้เราไม่แน่นเรา
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยว เวลาใส่แล้ว ดึงเครื่องหันอันนี้ให้มันอ่ะลองหันกลับไปสิ หันกลับไปนี่คือนี่คือเราใส่แล้วแล้วก็หันมาให้มันสุดให้มันแน่นอ่าพอตอนนี้อันนี้เป็นสวิตช์สวิตช์กดน้ำกดขึ้น
เออ
รอแป๊บหนึ่งให้มันได้ หนึ่งหนึ่งแก้วของพี่คือเนี่ย ห้าสิบห้าร้อยห้า ร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมก็ปิด หน่อย พอ อ่ะทำไปทีนี่ อยากได้แบบไหนก็ทำไปนะจ๊ะพี่นั่งดู
วันนี้มาชง เอ่อชาเขียวกินเอง ใส่อะไรก่อนนะพี่
ก็เกี่ยว
ไอใส่นี่ก่อนเหรอ
ใส่ที่มันเป็นผงๆอะใส่ก่อนใส่แล้วก็ทีให้มันละลายก่อนแล้วค่อยใส่นมข้น ไหนก็ได้อยากใส่แบบไหนก็ใส่ไปตักได้ทั้งนั้น
อันนี้เราร้านนี้ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ
ทำเองนะ มองไม่เห็นว่ะเฮ้ยมันเป็นย้อนแสงอะ เห็นแต่เห็นแต่มือเราแต่ว่าไม่เห็นอุปกรณ์
เหยียบเหยียบเข้ามาก็ได้
โอเค ละลายยังถ้าละลายแล้วก็ใส่นมลงไป คราวหลังถ้าพี่ถ้ามาถึงพี่ไม่อยู่ก็เออจัดการเลยนะน้อง
<laughs> ร้านพี่เดือนนะคะ อยู่หน้าคากิว
เพียงแต่ว่าโกโก้มันจะชงยากกว่าชาวบ้านเขานิดนึงต้องตีโกโก้ให้แตกก่อนนอกนั้นก็ปกติเลย ชากับกาแฟกดเหมือนกันเอาเข้าช็อต เข้าให้ถูกช่องมันแล้วก็
อืม
ปริมาณน้ำใช้เท่ากัน
อืม ก็ ร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้า
อืมร้อยยี่สิบห้า
อืม
สองออนนึงไงวะ สองออนสิเนาะ สองออนสี่ออน เนี่ยหันแก้วกลับมาอีกด้านหนึ่งสิหันกลับมาอีกด้านหนึ่ง อ่านั่นแหละ สองสองสี่ออนไม่ใช่สี่ออน
มาทำกินเองเฉพาะร้านนี้นะคะ <laughs> ทำกินเองได้ ใช้แก้วไหนอะนี่เหรอ
แม่ค้าขี้เกียจ <laughs> อยากได้แก้วไหนก็ได้จะเอาจัดไป
แก้วนี้เหรอพี่
ราคาเท่ากัน แม่ค้าขี้เกียจก็ใช้ลูกค้าทำเองเด้อบาง
อันนี้ใส่คูณไหมอ่ะ
ฮะ
อันนี้ใส่คูณไหม
ประมาณนั้น
อันนี้มาทำเองนะ
เต็มเต็มหรือไม่เต็มแก้วอยู่ที่การตักน้ำแข็งด้วย ถ้าเราตักน้ำแข็งไม่เต็มแก้วอ่ามันก็จะไม่พอดีแก้วของมันน่ะนะ มันก็จะไม่พอมันก็จะ
ทำกินเอง
เอาราดนม
เออไม่ได้ราดนมเลย
ราดราดก่อนก็ได้ราดหลังก็ได้แต่พี่ถ้าถ้าชอบถ้ากินแบบชอบมันมันนมอ่ะก็ให้ราดนมลงไปก่อนเพราะมันจะได้กินนมพร้อมกับตัวน้ำ แต่หลายคนด้วยความเคยชินก็จะแบบเห็นราดนมข้างบนใช่ไหมแต่ว่าพี่ว่าน้ำที่เราชงอ่ะมันหมดแล้วไงหมดก่อนแล้วก่อนที่เราก่อนเราจะได้กินนมน่ะ มันก็จะค่อยไม่ค่อยมันเท่าไหร่มันที่หลังเขาเนี้ยนมผสมน้ำ
อืม หกมันต้องมีหกอ่ะ
เออมันเป็นธรรมดาของร้านนี้
<laughs>
อ่าอย่าปิดฝาเออ
อันนี้ถูกนะเลือกถูกนะ
ถูกจ้ะ ใช่
เช็ค
ถ้าน้ำไม่ถ้าน้ำไม่ไม่ล้นขอบแก้วไม่ต้องกดหรอกเพราะว่ามันไม่ล้นออกมา
อร่อย
แต่ฝีมือตัวเองได้อร่อยไม่อร่อยแล้วแต่
อร่อยอ่ะพี่จ่ายเงิน
<laughs> แล้วไอ้ไอ้ไอ้พลอยมันไปนอนไหน
ไปนอนกับเพื่อนค่ะ